จึง อุ้ย ตัวใหม่จะมาแล้ว
Make it quick.
นี่ครับ
What's your poison?
ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Garena Delta Force นะครับผมและวิดีโอนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ Countdown นับเวลาจนกว่าจะถึงวันเลือกตั้งใหญ่ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้นะครับผม แล้วก็วันนี้ก็คือวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้าที่โคตรจะอัปยศที่สุดตั้งแต่ที่เกิดมาอยู่ในประเทศนี้เลยนะครับ ทุกคนเชื่อไหมครับว่าเขตชลบุรีกับลำปางนะครับ ป้ายชื่อของผู้สมัครพรรคส้มหายนะครับ เป็นไปได้ยังไงเนี่ยพอประชาชนเข้าไปสอบถามเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่บอกว่าสสพรรคส้มของเขตนั้นโดนตัดสิทธิ์นะครับ โอ้แบบโกหกกันหน้าด้านๆอย่างนี้เลยนะ นะครับผมก็คือแบบมันมันเหี้ยมาก ด่าแบบตรงๆแบบนี้แหละครับนะ เออ คือแบบไม่รู้จะหาคำไหนมาด่าได้แบบดีไปกว่านี้แล้วนะ เออ แต่มันยังไม่หมดแค่นั้นนะครับผม มีข่าวมาอีกว่าเจ้าหน้าที่นั้นใส่ข้อมูลของคนที่เลือกตั้งนอกเขตผิดอีกนะครับ ไม่รู้ว่าแบบจงใจหรือยังไง แต่แบบคือแบบมันเหี้ยจริงๆนะทุกคน ทุกคนเห็นไหมครับว่าประเทศนี้มันต้องการการเปลี่ยนแปลงมากแค่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้นะครับ ไม่ใช่แค่ไปเลือกส้มสองใบเท่านั้นนะครับ ต้องตรวจสอบด้วยว่าข้อมูลของตัวเองนั้นถูกต้องหรือเปล่านะครับ เพราะว่าพวกชั่วๆพวกนี้มันจ้องที่จะโกงทุกอย่างจริงๆนะครับนะ เออ สุดจริงๆอ่ะ แบบโอ้ย โกรธอ่ะ โกรธมากๆ โกรธแบบสุดๆเลยอ่ะ โอ้มันโกงกัน ยังไงดีอ่ะ ประเทศเรานะครับ ต้องช่วยกันนะ เออ อย่าเพิ่งเบื่อการเมืองนะครับ เอาประเทศให้มันพ้นพ้นพ้นก่อนนะฮะ เอาประเทศให้มันพ้นภัยก่อนนะครับทุกคน มาทีนี้ก็เอาความโกรธมาระบายลงกับเกมดีกว่า <laughs> นะโกรธใครก็ใส่กับเกมดีกว่านะครับ อย่าไปใช้กับชีวิตจริงมันไม่อันนี้ โกรธใครอย่าไปใส่กับคนขับรถเฮียๆข้างทางไม่เอานะ <laughs> ทุกวันนี้ก็แบบโอ้โหมีแต่รถลาอะไรก็ไม่รู้ขับแบบมั่วซั่วเหมือนซื้อใบขับขี่มานะครับ โคตรอันตราย เออโคตรโมโหโคตรอันตรายนะครับ ก็ระวังตัวกันด้วยนะครับผม รถลาไม่พอยังต้องระแวงบนหัวนะครับ ยิ่งถนนพระรามสองก็อย่างที่ทราบข่าวกันนะครับว่าพัง อ่าโกงกินกัน คอร์รัปชันกันนะครับ เต็มที่ถนนเจ็ดชั่วโคตรสร้างก็ไม่เสร็จสักทีนะ ข่าวแบบตั้งแต่เด็กยันโต <laughs> โอ้แบบเบิร์ดคำซีว่าวโอเคนะครับผม ก็อยู่กับปืนไอ้ ซี คิว ซี อะไรทุกอย่างแบบผมลืมไปแล้ว ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ <laughs> หมดแม็ก หมดแม็กก็ไม่ได้ว้าว มัวแต่ยิงตัวข้างบน ขอบคุณครับ จะชุบเหรอ ขอบคุณครับผม อุ้ย เฮียน็อกซ์ เฮียน็อกซ์ โห เรา ไม่ได้อ่ะ โกรธใครให้ใส่เกม อะดรีนาลีนไหมครับ โอ้โห โดน headshot ไป หนึ่งตัวท้วน รู้สึกว่าเกมมันอันนี้หน่อยนะ เอฟ พี เอส ผมตกดีกว่า ก็ว่าอยู่ เอฟ พี เอส วิ่งแค่ร้อย ร้อยสิบ อุ้ย ทำไม เอฟ พี เอส ตกวะ เออ ไม่เป็นไรครับ พอ พอเล่นได้อยู่ โอ้ย อยากชุบอยู่นะแป๊บนึง อ่ะ ชุบ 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 อ่ะ ชุบก็ชุบ ชุบแล้วก็โดนยิงตายเดียบ อะดรีนาลีนไปนะ อุ้ย แป๊บนึง ดีนะคนอยู่ข้างๆ ยิงไม่เก่ง มาลุกมา อุ้ย กระสุนหมด ยิง ยิงเพลิน ยิงเพลินกระสุนหมด ไปไหนแล้ววะ ไปไหนกันหมดละ โอเค ยังดีว่าเจอไม่เจอทีมไม่ค่อยแข็ง พอ พอไหว พอไหว อุ้ย เบิดมา นั่นแหละครับผม เดียนลีนแป๊บ ตรงนี้ไม่ไหว อุ๊ย อุ๊ย ทำไง อุ๊ย หลบก่อน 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 ขอรีเลือดแป๊บนึง โอ้โห เสาไฟฟ้าช่วยด้วย โอ้โห อะไรเนี่ย เอามีดมาฟันเลยเหรอ โอ้โห มั่นใจสุดๆว่าเรามองไม่เห็นใช่ไหม โอ้อะไรเนี่ย เราอุตส่าห์ยิงมั่วขนาดนี้ ยังอยู่เชียร์บน ไม่โผล่มาวะไม่โผล่มาเอากัมเบอร์ไป กัมบี้ อุ๊ย ไม่ตายอ่ะ เอาไม่อยู่ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอื้อหือ เจอส่องเจอส่อง มีหมอไหมครับ หมอไม่มีครับไม่เป็นไร หมอไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากำเนิดใหม่ก็โอ้โหโคตรไกล จะวิ่งเข้าทันไหมเนี่ย แต่หวังว่าทีมเราน่าจะยื้อได้ค่อนข้างดีอยู่ มาตอนนี้โมโหครับโมโห โมโหเข้าไป โมโหกกตโมโห นี่สุดๆเลย อุ้ยใครขว้างระเบิดมา อุ้ยรถ จ๋าโอ้โหไม่ทันน่ะ เราอุตส่าห์แหงนหน้าแล้วนะแต่ยิงไม่ทันมันว่ะ ขอจุดเกิดหน่อยครับโอ้ไม่มีใครเล่นรีคอนเลยหรอ ลุกมา
I'll fix you up in no time.
อู้อยู่ไหนวะ แป๊บนึง อยู่ไหนวะนั่นเหรอ อุ้ยปืนปืนล่วง
What have you done?
ปืนล่วงแบบกระเด็นเห็นชัดเจนเลย
Boost activated!
ขอสักตัวนี้โผล่มาโอ้โห ไอ้นี้แบบเราโอเคเลยอะ ทีมเราโคตรโคตรเก่ง ได้ยินเสียงเท้าตอบแตบแถวนี้ นั่นไง จ้าเอ๋จ้าเอ๋ ไปจ้า
That can't feel good.
อุ้ยกระสุนหมด ยิงเพลิน จ้าเอ๋โอ้โหยิงไม่ <laughs> ยิงไม่โดนหัว เล็งอย่างดีกระโดดดึงดึงดึง กระสุนดีด เฮ้ยมีคนเข้าจุดมีคนเข้าจุด โอเคมีคนเข้าเยอะว่ะ อันนี้ทำไมผมตกอะผมไม่ค่อยชอบเลยมัน เอฟ พี เอส ผมตกมากเหลือร้อยเดียว <laughs> เหลือร้อยเดียวมันมันมันไม่ลื่นไม่ smooth อุ๊ย อุ๊ยแป๊บนึงอย่าอย่าเพิ่งมานะ โอเคบังไว้ก่อนบังไว้ก่อน โอ้เข้ามาตึมเข้ามาตึม
In our veins!
อุ๊ยทีมเรานี่หว่า โอ้โหเข้ามาถึงข้างใน
Target eliminated!
อุ้ยโดน โดนเฉย สเปรย์ไปโดนเฉย อุ้ยทำไมกล่องมัน <laughs> กล่องมันแตกวะเนี่ยโอ้นึกว่าหลบหลังกล่องแล้วมันจะชนนิ่งๆกล่องแตกเสย มาครับพอครับไม่ทีมทีมทีมเข้าเข้าจุดเข้าจุดทีมเข้าจุดครับเข้าจุด โอ้ไม่ได้อ่ะ จงโกรธจงโกรธ จงแค้น เอื้อ แค้นไม่พอ เอฟ พี เอส ล่วงอุ้ยเดี๋ยวมามาชงมาชุบอะไรเราก็ไม่ได้เกิดดิครับ เอาดี เอาวะวิ่งใส่วิ่งใส่ ไหนมา <laughs> วิ่งมั่วแล้วเนี่ย ทำไม เอฟ พี เอส มันตกวะเดี๋ยวไปดูนี่ดิ ผมไปอ่าดูนี้นิดนึงครับ ดี แอล เอส Frame Gen ก็เปิดนี่แหละ เอาประสิทธิภาพสูง อ่ะ เพื่อให้ frame rate มันดีดขึ้นสักหน่อย อุ๊ย
This one packs a punch!
อุ๊ย ชิบหายละ ผมเผลอ อ้าวปลาควันมาเหรอปลาควันมาก็ควันนะครับผมโผล่ควันมาก็แตก แตก อย่างนี้แหละ ชอบเล่นควันไม่ใช่เหรอ
Enemy neutralized!
สัดกัน สัดกันยิงทะลุสโมกกันเอาไปเลยชอบควันไม่ใช่เหรอ ชอบควันไม่ใช่เหรอครับ ยิงอัดเข้าไป เงียบได้ยินเสียงเท้าได้ยินเสียงเท้านั่นไง อือหือ มาจ้าเอ๋ มาจะออกมาอีกไหมอะ มาดีครับ ยิงสนิท มาดิเห็นไหมเลเซอร์อะ <laughs> เลเซอร์สองกระบอกครับไอ้อะเลเซอร์สองกระบอกมาดิ เออยิงยิงเพื่อนยิงเยี่ยมโอ้โหโคตรโคตรดีเราต้องอันนี้กัน เราต้อง support เออมีคนขว้างไฟว่ะทีมไหนทีมเราเหรอ มาครับนิ่งๆนิ่งๆใจเย็น โอ้โห โอ้โห ขว้างแม่นขว้างแม่น ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน อุ๊ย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  มองไม่เห็นว่ะไฟบัง แอนอนเนียนก็ไม่รอดครับ โอ้โหอุ้ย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 เออ เริ่มเริ่มเริ่มแค้น <laughs> มีความแค้น เฮ้ยจะชุบเหรอ ได้ไหมอ่ะ ขอบคุณครับสเปอร์สบะ อ่ากระสุนครับเต็มที่เต็มที่ เฮ้ยกระสุนหมดดีกว่า มาลุกมา
Same goes for less.
โอ้โหลุกมาเลยครับลุกมาพร้อมพร้อมเสมอ ตีนี้ไม่มีวันตาย <laughs> ตีนี้ไม่มีวันตาย
Maki!
เออมาเลยครับมาเลยโอ้ยเจก็คว้าง มา เออ รู้จักหมอเทพ ถ้าไปตุยตรงนู้นชุบได้อยู่
You lucky ducky!
อ่าจะร้อนเหรอร้อนร้อนก็ไปครับ
Dragonflies on the way!
มาดิจะบุกมาไหม ไม่มีป่ะเอ้า ผีเสื้อไอ เปงปอระบินไปเมื่อกี้ทำไมไม่โดนหรอกนะ ผ่านไปนิดเดียวเองเนาะ นิ่งครับไม่มีใครบุกตรงนี้แล้วอ่ะ <laughs> หมดแล้วเหรอ อุ้ย เอา
Crank it up to eleven!
ไป เออ นิ่งสนิท <laughs> กันไว้นะกันไว้นะบ้านโดนกระหน่ำซ้ำเติม อย่าพึ่ง
I'll fix you up in no time.
อย่าพึ่งถอดใจ เช็คเช็คในควันครับ อ่า โอเค เราต้อง active อยู่เสมอ
Target down!
ลุกมา
You lucky ducky! Be careful next time!
โอเคครับผม เดี๋ยวเฮียช่วยเอาไปไหนละ โอ้โอ้เออ เจอตัวนี้อีกแล้วครับตัวนี้ตัวเก่งตัวเก่งโดนโดนไปสามทีแล้ว <laughs> โดนไปสามทีแล้วเนี่ย สงสัยแบบแขนจัดแขนจัด อูลูลูแขนจัดเนี่ยบอกบอกเลยว่าเรายิงดักรูเพียบอุ้ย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 ตัวนั้นอีกแล้วเนี่ย อุ้ยโอ้โห ยิงกาดมั่วเลยอันนี้ ทำอะไรครับ แป๊บนึงนะ
Stop complaining!
ชุบคนหัวล้านแป๊บนึง
Fight back!
อุ้ยชิบหายละเอาคืนว่ะเอาดีมา นายทำเราเราก็ทำนาย แล้วก็อยู่กันไป อือหือ แล้วเมื่อกี้หมอไหนปล่อยมาวะ แตก
Boost activated!
เลาะเข้าหลังตรงนี้ดีกว่าน่าจะอยู่กัน อุ้ยนี่ไง ทำไมมัน <laughs> มันอยู่ตรงนี้วะเนี่ย อุ้ย โดนอะไรวะ อ๋อไฟไฟไฟ
Be careful next time.
โอเค อุ้ยชิวๆว่ะสบายใจเพื่อนเก่ง อุ้ยเล่นภาพ drop ไม่ค่อยมันเลยอะ กราฟิก drop ลงมากครับ ยิงเข้าไปในรูเนี่ยมันต้องมีสักคนละวะ มีรูอยู่โผล่อยู่รูเดียว แน่เรียบร้อย ข้างหลังข้างหลัง เกือบไปแล้วเพื่อนเรานอนตุย โอเคครับชุบให้ จ้าเอ๋ ได้ยินเสียงวับแป๊บแป๊บอยู่แถวนี้ไม่เห็นว่ะนั่นไง วิ่งอยู่ข้างล่างนี่ว่ะ โอเคเรา เปลี่ยนจุดนิดนึง เพื่อความไม่จำเจ อ้าวโอ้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 เกิดพอดี มีใครอยู่ในควันไหมครับมีใครอยู่ในควันไหมครับ อุ๊ยเกือบไปแล้ว ชิบหายละ จ๊ะเอ๋ โดนยึดจุดหมด มัวแต่เล่น ทีมเรามัวแต่เล่นอะไรกัน <laughs> โดนยึดจุดหมดเราก็เพิ่งเดินเข้าไซต์เมื่อกี้นะครับโอ้โหแย่เลย นึกว่าจะชนะชิวๆซะแล้ว ชะล่าใจไม่ได้นะครับ แน่ละเวลาเราทำอะไรเราชะล่าใจเราจะโดนหลอยตูดตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจอย่าปล่อยให้ เราต้องอ่า checklist นะครับ checklist ทุกอย่าง เตรียมความพร้อมทุกอย่างเพราะไม่งั้นคนโกงมันจะเอาทุกทางจริงนะ มา อุ้ยเมื่อกี้เราโดนยิงปิดหน้าเฉยเลย เอาจับ นั่นแหละ หมดหมด เออสองวิสามวิก็เอาสองวิสามวิก็เอาอยู่ไหนวะเอาหมดครับ เอาหมดอะเอาหมดอะจังหวะเนี้ย ร้อนร้อนโมโหโมโห โอ้โห โอ้โหโดนเต็มเต็ม ขี้โลภคนขี้โลภมันจะอารมณ์ลักษณะนี้ ทำไมประเทศชาติมันไม่เจริญสักที
I'm
เอ้ยผีเสื้อดับไฟได้เปล่าผีเสื้อดับไฟไม่ได้เหรอ
Dragonflies hit their mark!
ระเบิดระเบิดอ้าอ้าอ้าโอ้เกือบตาย เอาไปเลยระเบิดควันดำๆเอาขว้างไม่ถึง ขว้างไม่ขึ้นอีก
Let's get a jolt in our veins!
ไปเลย มา โหดไหมล่ะโหดไหมล่ะ โหดไหมล่ะมีอยู่รูเดียวมันก็ยิงง่ายนะ ออกมารูเดียวโคตรยิงง่าย อ่ะ เพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า ไม่มีใครเล่นเลรีคอนเลยเหรอ จะได้วางเบคอนหอมกรอบอร่อย
Now it's over for them!
โอเคโอเคหลบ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  เออโดน เอาหมดอะจังหวะเนี้ย ใส่หมด อุ้ยอุ้ยเวลาหมดจะเวลา อันนี้เกิน โคตร โคตรได้ใจ ขอเพื่อนครับเพื่อนเพื่อนขอหน่อย โอเคไม่มีใครวาง เบคอนหอมกรุ่นจากเตาให้เลย
That's what I'm talking about!
โอเคขอเพื่อนเพื่อนขอนั่นแหละอุ๊ย โอ้ วิคูดาวนานเลยเว้ย เมื่อกี้โดนใน <laughs> บาซูก้าหรือเปล่าวะไม่แน่ใจ Say hello จัดไป นั่นแหละครับสลับกันสลับกัน ขอนิดนึงขอนิดนึง โดนไปดีครับ เรียบร้อย ตีสองว่ะ ตีสองมีปัญหา สี่สองมีตันหาครับผม สี่สองมีตันหา มาช่วยแล้วจ้า ปึ๊บ
The pain means you're still alive.
ที่ไหน โอ้โห หลบไม่ทัน จังหวะนี้เอาไม่อยู่ครับ จังหวะนี้เอาไม่อยู่ มีอยู่กันเต็ม ซี สอง เลยใช่ไหม มีอยู่เต็ม ซี สอง ใช่ไหมจ๊ะ ตรงนี้แหละมันชอบ
Requesting missile strike on coordinates, over!
ซุ่ม แต่ทำไมรู้สึกอันนี้เราน้อยอย่างวะ หายไปไหนวะ อุ้ย ไม่ได้วะ เปลี่ยนกระสุนแป๊บ
Target down!
เรียบร้อย โดดนิดเดียว อ่า ยิงไม่ทัน โอ้ มันขึ้นมาตรงนี้หมดแล้วว่า มันขึ้นมา ซี หนึ่ง หมดแล้ว แต่ก็ ซี สอง เราไล่ได้ครับ เพราะมันจะมีคน คนแมปอยู่ตรงมุมเนี้ย มีคนแมปอยู่มุมนี้บ่อยมาก เฮ้ย ตรงไหนวะ กดผิดกดมั่วเลย เอาจ้า มีจ๊ะเอ๋ แป๊บหนึ่งนะ เปลี่ยนกระสุนก่อน มีคนแจม อุ๊ย แจมข้างหลังเหรอ จ๊ะเอ๋ เยี่ยมเพื่อนเรา โอเค อุ้ยไว้ใจ เพื่อนเราวางใจไว้ได้ เสียงเท้าตุ๊บเต็บตุ๊บเต็บข้างล่างแน่เลย ครับ อยู่ไหนกันหมดวะ วิ่งหาไม่เจอ <laughs> หาใครไม่เจอเลยเนี่ย มีแต่เสียงเท้านะครับ แต่มองหาไม่เจอว่าอยู่ตรงไหน อุ้ย จบได้ที่ ยี่สิบ นาที ด้วยความแค้นจัดเกือบร้อย <laughs> แต่เพื่อนเราหวดไปร้อยสามสี่ไม่ เอ้ย ไม่ใช่ทีมเรานี่หว่า นะครับ โอ้ แต่ทีมเรา top form จริง จัดกันไปจุกจุกอิ่มอิ่ม บอกเลยว่านี้กดจัดกดกกตนี่แหละ ทำงานอะไรก็ไม่รู้ นะครับ คิดแต่จะโกงประเทศชาติอย่างเดียวนะครับผมก็โอเคนะครับผมก็ใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดติดตามกด อ่า กดกระดิ่งนะไม่อยากจะพูดคำนี้หรอกเกรงใจทุกคนเนี่ย ก็ <laughs> อย่าลืมกดติดตามนะครับผมก็ ใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับผมขอบคุณที่เสียสละเวลาอันมีค่าของทุกคนนะครับ โอเคนะครับ ก็อย่าลืมวันที่ แปด กุมภาพันธ์ อย่าลืมไปเลือกส้มสองใบนะครับ กาประชามติเห็นชอบด้วยนะครับผม อย่าลืมนะ เขาไม่ได้แจกพร้อมกันนะครับ ต้องไปเลือกตั้งก่อนนะ ตามตามข่าวนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เอ่อ ผมไม่ค่อยเป็นสายประชาสัมพันธ์เท่าไหร่ เออ นะครับผมก็คือ ไปเลือกก่อน เลือกพรรค เลือกเบอร์ เลือกเขตให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็กลับออกมา เอาบัตรปากกาไอ้อะไรนะ บัตรเอาไปกาประชามติอีกทีนึง โอ้โหทำอะไรให้มันยุ่งยากวุ่นวายแถมมีแต่ข่าวอะไรก็ไม่รู้เตะตัดขาพรรคประชาชนกันเต็มที่นะครับไม่รู้จะกลัวอะไรกันหนักหนาแน่ละนะครับมันมันโกงนี่นะใช่ไหมมันโกงกินประเทศไว้ซะเยอะเลยนะครับมันก็กลัวที่พรรคส้มของเราจะไปถลกหนังหน้าไฟมันออกไป ถลกหนังหน้า ให้มันเหลือแต่ปีศาจข้างในนะครับผมโอเคนะพูดมากไปแล้วนะครับผมก็ขอบคุณสำหรับการรับชมในคลิปนี้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม see you again next time สวัสดีนะครับ